เห็นไหมอันนี้สวยนะทุเรียนเรา นี่คือเราไม่เราไม่ขายแพงแล้วนะเราขายถูกแล้วแบบนี้เราขายกล่องละร้อย เอ้าแม่ค้าทุเรียนเขาเก็บหมดแล้ว รุมรุมรุม นี่มาดูทางนี้อีกมาดูทางนี้อีกลูกค้าซื้อใหญ่เลย แต่ว่าเราจะบอกลูกค้าเลยนะว่า อันนี้เป็นเนื้อนิ่มนะลูกค้าไปฟีดหรือไปทำขนมก็ได้โอ้ดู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 ลุมลุมลุม
ตาได้ปอบเป็นไง
เนี่ยเนี่ยกล่องละร้อยลูกค้าจ๋ากล่องละร้อย เอาไปทำขนมได้เอาไปฟีดได้ น้ำหนักนี่ประมาณกล่องละร้อยเดียวค่ะ แนะนำเอาไปทำขนมหรือเข้าห้องฟรีซไปเลย ร้อยเดียวค่ะเพราะว่าทุเรียนเขานิ่มแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าลูกค้าไม่ซื้อนะที่เจมดเตรียมไว้เนี่ยเดี๋ยวเจมดจะต้องส่งกลับไปฟรีซที่บ้านแล้วค่ะเนี่ย คือเขาไม่สามารถอยู่ได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำยันเย็นได้เพราะว่า เขาจะเปลี่ยนจากน้ำตาลเขาเรียกเป็นโบ๊ท มันจะเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวเองโดยธรรมชาติของผลไม้ค่ะ นี่ เนี่ย เราฟีดสิแม่ค้าจ๋าแม่ค้าทุเรียน เนี่ยเราเอาไปฟีดเลย
อันนี้คืออะไรทุเรียนสุก
เรา มันสุกมันนิ่ม
มันนิ่ม
มันนิ่มคือกรณีนิ่มบางทีสั่งมาเยอะแล้วขายไม่ทัน
อ่าฮะ
และบางที บางที นั่นแหละเคสส่วนใหญ่ก็คือขายไม่ทันเหตุผลเดียว แล้วก็เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยเราไม่
อ๋อไอเป็นกระปุกเนี่ย
เราไม่ขายนะ ภูใหญ่อย่างเงี้ยเราไม่ขายเพราะอะไรรู้ป่ะเขาเรียกเป็นไตเป็นเตา เป็นเตา ที่อื่นขายหรือเปล่าไม่รู้แต่ของเราไม่ขายนะ เดี๋ยวมาตรงนี้ได้ไหม นี่ เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าทุเรียนเป็นเตาเผา ปัญหาของเขาก็คือ เขาแก่เกินไป นี่แก่เกินไปนี่ แบบนี้ไปทำอะไรได้บ้างเอาไปกวนได้กวนทำยังไงเราก็เลาะเอานี้ออก ทุเรียนสำหรับเจมดนะจะไม่ทิ้งเลย เราจะเราเป็นแม่ค้าทุเรียนเราต้องขยันแปรรูปนะ และเราจะได้ขาดทุนน้อยหน่อย มันยังไงธุรกิจอะไรก็ตามแต่มันมีคำว่าขาดทุนได้เสมอถ้าเราไม่ระวังแต่ถ้าเรา ถ้าเราแก้ปัญหาเขาได้เราก็จะขาดทุนน้อย เนี่ยค่ะ เนี่ยชิ้นแบบนี้เจมดก็ไม่เอาแบบนี้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ใช้ได้อันนี้ใช้ได้เนี่ย เนี่ย อ่ะ ชิ้นนี้เจมดจริงๆแล้วตัดสินใจจะลงไปกวนแล้วแต่จะให้พี่ๆยูทูบเบอร์ชิม เออดูซิว่า รสชาติเป็นยังไงอ่ะ ไป นะเตรียมมือแล้วนะ
ให้ ให้ให้สามคนนั้นชิมเลย
อ่ะ อ่ะ
เลย ขายไหมขายมา มันก็กินได้นะจะหมด
กินได้
เออ
มันกินได้แค่มันนิ่ม ทุเรียนนิ่มเนี่ยลูกค้าไม่ค่อย
อร่อย
เออ
ปกติ
อร่อยแล้วมันหอมแล้วมันหวานด้วยนะ แต่ว่าชิ้นเนี้ยทำไมมันถึงอร่อยรู้เปล่า เพราะมันเป็นชิ้นหัว แต่ส่วนหางน่ะมันเป็นเตา มันไม่ได้เป็นทั้งหมด ชิ้นนี้มันก็เลยอร่อย
อ๋อไอที่เป็นเตาก็คือจะแข็งๆนิดหน่อย
เออ ได้ มันก็ แล้วมันก็ยังคงกินได้อยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ใช่ไหมเมื่อกี้คิดเมื่อกี้คิดว่าเจ้มดเอาอะไรกินใช่ไหมโอ้
ปกติ ใช่ใช่
ยมันต้องกินได้สิเราถึงจะกินอ่ะ อร่อย
อร่อยด้วย
อร่อย แล้วหอม ทุเรียนใต้จะมี กลิ่นสัมผัสแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเขา อร่อย และอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำได้ เราสามารถเอาไปทำข้าวเหนียวน้ำกะทิได้ เออสองอย่างที่เจ้มดเอาไปแปรรูปนะ แม่ค้าก็ลองนำไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
กินได้
ทุเรียนสุกมากเกินนะครับ เจ้มดก็จะเอามาทำทุเรียนกวน นี่ครับกำลังกวนเลย อันนี้กวนใช้เวลานานไหม
นานครับพี่
ประมาณ
อย่างน้อยต้องเจ็ดชั่วโมงขึ้นนะครับ เมื่อวาน
เตาหนึ่งอะ
ใช่
เตาหนึ่งเจ็ดชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
นี่ครับ การกวนทุเรียนใช้เวลาอย่างน้อยก็เจ็ดชั่วโมงนะครับ ทุเรียนกวน ถ้าเป็นทุเรียนที่แบบเอ่อสุกนะครับ สุกมากๆเรา เอ่อไม่นำมาขายนะครับ เป็นเป็นภูเราจะเอานำมา ทำทุเรียนกวนนะครับ นี่ นี่มันก็จะออกมาเป็นทุเรียนกวน และยังมีทุเรียนทอดด้วยนะครับนี่
จ้าขนุนค่ะทุเรียนจ้าที่นี่ไม่มีขนุนนะจ๊ะ
อันนี้ อันนี้เป็นทุเรียนทอดนะครับ กินแล้วเป็นไงครับ
อร่อยครับ อร่อย
อ๋อนี่ลูกค้าการันตีนะครับ อร่อยมาก
<laughs> ผลิตภัณฑ์เจ้มดนะครับ ก็จะมีเอ่อทุเรียน ที่ขายเป็นลูกนะครับ ขายเป็นภู แล้วก็เอ่อ จะมีทุเรียนกวนนะครับ ทุเรียนกวนแล้วก็ เป็นทุเรียนทอดนะครับ และยังมีอีกนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือ ผลไม้แช่อิ่ม จะมีมะม่วงเบาน้ำปลาหวานด้วยนะครับ มะม่วงแช่อิ่ม และยังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ น่าจะหมดไปแล้วนะครับวันนี้